สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับมหากรภพ สีสันครับ มาเล่าเรื่อง ในคัมภีร์พระธรรมบท ที่นักเรียนผู้ศึกษาภาษาบาลี ได้ค้นคว้าแปลจากตำราต่างๆแล้วก็ เป็นองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นมาขยายความแล้วก็อธิบายเป็นเรื่องเล่าสั้นๆนะครับประมาณสักห้านาทีติดตามกับผมได้นะครับในช่อง YouTube ของมหากรภพ สีสันนะครับ สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่นำมาจากคัมภีร์พระธรรมบท เรื่องโพธิราชกุมารซึ่งเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับที่อยู่ในคัมภีร์พระธรรมบทนะครับ โดย เรื่องนี้เนี่ยโพธิราชกุมารได้สร้าง ปราสาทขึ้นมาเป็นปราสาทที่ ไม่มีที่ใดเหมือนกับปราสาทหลังนี้ สร้างปราสาทเสร็จแล้ว นะท่านก็ทำการฉลองปราสาท พอทำการฉลองปราสาทปุ๊บ จะนิมนต์พระพุทธเจ้ามา และก่อนที่จะนิมนต์พระพุทธเจ้ามาท่านก็เอาผ้าขาวนะฮะมาปูที่ประตูนะผ้าขาวมาปูที่ประตู คำว่าผ้าขาวมาปูที่ประตูนะวันนี้ ผมได้ นำเอา นำเอาหนังสืออรรถกถาธรรมบทหรือว่าหลักสูตรเรียนของชั้นประโยคปทสามมาอ้างอิงในการเล่าเรื่อง ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของคำว่าผ้าขาวนะครับ ผ้าขาวศัพท์นี้เนี่ยภาษาบาลีว่าอย่างไร เจละปะติกังสระเอจอจานลอลิงปอปาตอปะตักสระอิกอไก่นะเป็นผ้าขาวมาปูที่ประตูแล้วท่านก็อธิษฐานว่า ขอให้ท่าน ได้พระโอรสหรือพระธิดา เสร็จแล้วก็ปูลงไปเมื่อถึงวันงานพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงที่ประตูปุ๊บไม่เสด็จเข้าไปทันทีนะ ไม่เสด็จเข้าไปทันทีก็หยุดกึกอยู่ แล้วก็ไม่เสด็จเข้าไปยืนนิ่งอยู่นานจนกระทั่ง มองไปที่พระอานนท์มองไปที่ พระโพธิราชกุมาร ซึ่งพอมองไปอย่างนั้นเนี่ยก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งโพธิราชกุมารก็ถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์โปรดนิมนต์เข้าไปเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสตอบว่า อาตมาจะไม่ไม่เสด็จเข้าไปหรอกมหาบพิตร ทำไมล่ะพระพุทธเจ้าข้า เพราะก่อนที่พระองค์จะ ก่อนที่พระองค์จะปูผ้าขาวผืนนี้พระองค์อธิษฐานไว้อย่างไร โพธิราชกุมารก็เลยทูลว่าหม่อมฉัน ได้อธิษฐานว่าถ้า จะได้พระโอรสหรือพระธิดา ขอให้พระองค์ จงเหยียบผ้าขาวผืนนี้ แล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่า มหาบพิตร โยมน่ะ หมดสิทธิ์ที่จะได้พระโอรสหรือพระธิดาในภพนี้ชาตินี้แล้ว แล้วก็สั่งให้พระอานนท์เก็บผ้าขาวออกไป ฉะนั้นศัพท์ภาษาบาลีวันนี้ก็คือเจละปฏิกังนะครับ ก็คือศัพท์ว่าผ้าขาว แต่เรื่องนี้มันไม่จบเท่านี้ ผมเสนอศัพท์ว่าผ้าขาวนะครับ ศัพท์ว่าผ้าขาว แต่ว่ายังมีเรื่องว่า ทำไมจึงไม่มีลูกนะฮะ ก็ต่อเนื่องนะครับ เป็นสอง สองเรื่อง ทำไมจึงไม่มีลูก พระองค์ก็เลยบอกว่า พระองค์ก็เลยตรัสให้กับโพธิราชกุมารว่ามหาบพิตร เพราะเมื่อชาติก่อนนั้น พระองค์ได้เป็นผู้ใช้ชีวิตอย่างประมาท จึงไม่มีพระโอรส แล้วยกเรื่องราวขึ้นมาให้ฟังว่า ในอดีต มีประชาชนหมู่ใหญ่ได้แล่นเรือเฟอร์รารี่ เรือสำราญไปในทะเลเพื่อไปท่องเที่ยวแสวงหาความสนุกด้วยความประมาทเพลิดเพลิน เราก็รู้นะว่า เรือเฟอร์รารี่หรือเรือสำราญเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ ก็ปรากฏว่าพอไปที่ แล่นเรือไปไม่ได้เช็คบรรยากาศว่าโอ้มืดฟ้ามัวดินขนาดไหน ไม่ได้เช็คทิศทางเลยว่าเอ๊ะจะเกิดอะไรขึ้น พอเรือแล่นไปในมหาสมุทรเรือเกิดจมลงไปเขาเรียกว่าเรืออับปาง สองผัวเมียนะอดีตชาติของโพธิราชกุมารก็เลยคว้าแผ่นกระดานไปบนเกาะรอดชีวิตไป อาศัยอยู่บนเกาะ พออาศัยอยู่บนเกาะก็ ไปกิน ไข่นกอ่าคำว่าไข่นกวันนี้เสนอคำว่าไข่นกสกุนันดกานิสกุณะแปลว่านก อันดกานิแปลว่าไข่ แปลเอาความว่าไข่นกกินไข่นกนะในเกาะมีเท่าไหร่หูไปปีนต้นโมกต้นไม้กินเลยจนหมดเลยเรียบร้อยเลยนะกินไข่นก พอไข่หมดทำยังไงล่ะ ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปก็ อ่ะไข่นกหมดก็กินลูกนกต่อเลยไปจับลูกนกมาปิ้งมาย่างโอทำเพื่อให้มีชีวิตรอดพอกินลูกนกหมดทำยังไงฆ่านก ก็ไม่รู้ว่าหาวิธีไหนไปดักบ้างไปหาหนังสติ๊กยิงบ้างทำหน้าไม้บ้างโอสารพัดซึ่ง คำภาษาบาลีก็คือสกุนันดกานินี้ไข่นกนะครับคำว่าลูกนกนะสกุนัจฉาเป ศัพท์นี้ศัพท์ยากนะสกุนัจฉาเปนัจฉาเปนี่แปลว่าลูกนกตัวน้อยๆที่มันกำลังจะมีปีกงอกบ้างเอ่อมีปีกขึ้นใหญ่บ้างอันนี้เรียกว่าสกุนัจฉาเป แล้วก็อีกศัพท์หนึ่งนะครับก็คือสกุเนเลยครับก็คือกินนกเลยหมดแล้วประมาททั้งสามวัยมีชีวิตอยู่แบบนี้ประมาททั้งสามวัยตายไป พอตายไปแล้วเกิดมาเป็นโพธิราชกุมารในชาตินี้ด้วยกุศลด้วยอกุศลกรรมที่ไปฆ่านกกินไข่นกกินลูกนกคือฆ่าตัดตอนเขาเรียกว่าฆ่าตัดตอนนกในเกาะนั้นทั้งหมดผลกรรมก็เลยทำให้โพธิราชกุมารไม่มีพระโอรสและไม่มีพระธิดาครับ ครับสารธรรมที่นำมาจากอรรถกถาอรรถกถาพระธรรมบทในวันนี้กับผมมหากรภพ สีสันนะครับได้นำธรรมบทนะครับภาคที่หกอยู่ในหลักสูตรของประโยคมทสามมาเล่าให้กับทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมมหากรภพ สีสันครับ ก็เรียกว่าน่าจะได้สาระความรู้ตลอดจนถึงศัพท์ภาษาบาลีไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ หมดเวลาพอดีกระผม มหากรภพ สีสัน สวัสดีครับ